สวัสดีครับพวกผมSATAWAT DIY นะครับ วันนี้มีของเล่นมาเล่น ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็เป็นสวิตช์รีโมทคอนโทรลหนึ่ง Channel นะครับ ข้างในก็จะเป็นสวิตช์รีเลย์หนึ่งตัวที่อยู่ข้างในควบคุมผ่านสวิตช์ปิดเปิดก็คือปุ่ม A คือเปิดปุ่ม B คือปิดนะครับ หรือจะตั้งโหมดให้ปุ่ม A เปิดและปุ่ม A ปิดอยู่ในตัวเดียวกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาชำแหละข้างในดูกันนะครับ แต่เราก็แกะไปอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่หนึ่งตัว เพื่อจะต่อและสาธิตให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่มันก็จะมีรีโมทอยู่หนึ่งตัวนะครับ คอยควบคุมเจ้า รีเลย์ตัวนี้นะครับ ก็จะมี วงจร ซึ่งเป็นรับส่งคลื่นวิทยุเพื่อจะจำค่าของรีโมทตัวนี้ เวลามันไม่เชื่อมต่อกัน เราก็มากดปุ่มรีเซ็ตไปหนึ่งทีให้ มันเชื่อมต่อกับรีโมทของตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น เจ้าสวิตช์รีเลย์ไร้สายหนึ่ง Channel นะครับ เพราะว่ามีรีเลย์หนึ่งตัว คอยควบคุมการเปิดปิดไฟนะครับ เดี๋ยวเรามาสาธิตการต่อการใช้งานเบื้องต้นกันให้ดูนะครับ ด้านหลังก็จะมี ขาขั้วบวกขั้วลบนะครับ เชื่อมต่อกับแบตเตอรี่อ่ะเราก็มีแบตเตอรี่มาเชื่อมต่อนะครับ ซึ่งเราได้จ้ำสายสีขาวเป็นขั้วบวก และสายสีดำเป็นขั้วลบนะครับ เอาละครับ ตอนนี้บอร์ดเริ่มทำงานแล้วนะครับ เพราะว่ามีสถานะไฟสีแดงติดนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบเปิดปุ่ม A นะครับ เราก็จะได้ยินเสียงแป๊กนะครับ ปุ่ม B ปิด เจ้ารีเลย์ตัวนี้ก็ทำงานเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใช้หลอดไฟในการทดสอบให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นหลอดไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แบบคีบนะครับ คีบกับแบตเตอรี่ อ่าอันนี้ผมจะใช้ สายขั้วบวกคีบกับแบตเตอรี่ไว้นะฮะ หนึ่งข้างนะครับและขั้วลบ จะมาคีบกับ นี่นะครับตัวนี้ ตัวแรกของเจ้า ช่องสวิตช์ดีเลย์นะฮะและขั้วลบ ก็คือช่องตัวกลางนะฮะมาคีบกับขั้วลบของแบตเตอรี่อีกทีหนึ่ง เป็นอันว่าต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใช้สวิตช์ทดสอบกันนะครับ สวิตช์เปิดปิด ดีเลย์ไร้สายหนึ่ง Channel ตัวนี้นะฮะ กดปุ่ม A นะครับปั๊บ ตอนนี้มีข้อผิดพลาดทางเทคนิคนะฮะ อ่า อ่ากดปุ่ม B ใหม่ปึ๊บนะปุ่ม A เปิดปึ๊บปุ่ม B ปิดปั๊บ ปึ๊บ ปิด ปึ๊บปิดอ่าหรือจะใช้ปุ่ม A เปิดปิดในตัวเดียวเราก็ต้องมาขยับตัวนี้นะครับ ขั้ว ขยับให้มันเป็นช่องแรกนะครับ ปึ๊บปึ๊บ สำหรับใช้เปิดปิดในปุ่มเดียว แต่ใครอยากจะใช้สองปุ่มก็ ขยับขั้วตรงนี้นะฮะ ชุดนี้ ก็เหมาะสมสำหรับไปประยุกต์การเปิดปิดไฟหน้าบ้านนะครับสำหรับลืมปิดไฟในที่จอดรถ ขี้เกียจลงไปเปิดก็ใช้รีโมทตัวนี้ควบคุมในการเปิดปิดไฟ ในโรงจอดรถก็ได้นะครับ แต่ที่ผมซื้อมานี้ก็จะมาใช้เปิดปิดเครื่องเสียงในรถยนต์นะครับ เพราะว่า ในรถยนต์นั้นบางทีลืมปิดนะครับเพราะว่าเราต่อสวิตช์แยกออกมา อีกทีนะครับโดยที่เราจะไม่ไปยุ่งกับ อุปกรณ์ ตัวลูกบิด สวิตช์รถยนต์นะครับเราจะใช้ต่อแยก เพื่อความ แรงของแบตเตอรี่ด้วยนะครับก็คือเดินสายตรงจากแบตเตอรี่มาเลยนะครับโดยไม่ไปยุ่งกับ ไฟเลี้ยงในรถนะฮะ เพราะว่าเครื่องเสียงนั้นต้องใช้ไฟกระแสเยอะๆนะครับ ก็เลยต้องใช้สวิตช์ตัวนี้มาคอยเปิดปิดอีกที เพราะที่ใช้อยู่ผมก็ใช้สวิตช์เปิดแยกนะครับ บางครั้งลืมปิด แบตเตอรี่ของคุณอาจจะหมดก็ได้นะครับก็เลยตัดปัญหาใช้สวิตช์ตัวนี้แทนนะครับ ก็คือว่าถ้าเราเปิด เปิดสวิตช์นะครับตอนนี้เครื่องเสียงเราทำงานอยู่นะครับ แล้ว เราดับเครื่องรถ ออกจากรถไปเลยนะครับ สมมุติว่าเราดับเครื่องรถไฟเลี้ยงก็ ตัดไปนะครับ กลับเข้ามาอีกทีหนึ่งก็คือ วงจรของรีเลย์ตัวนี้มันก็ตัดไฟไปแล้วนะครับ เครื่องเสียงรถยนต์ในรถคุณก็ดับไปด้วยนะครับ คุณจะมาใช้อีกทีคุณก็กดรีโมทปึ๊บ เครื่องเสียงของคุณก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ ก็ใครจะไปประยุกต์เป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ อันนี้ผมจะมาใช้กับรถยนต์ที่ติดเครื่องเสียง ต่อกับแบตเตอรี่โดยตรงตั้งหากนะครับ เพื่อความสะใจ ในการฟังเพลงนั่นเองนะครับ หากท่านผู้ชมจะไปประยุกต์ในทิศทางไหนก็ตามสะดวกเลยนะครับ ก็ SATAWAT DIY ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ